แล้วเราไปดูไปดูสวรรค์ เขาให้หลับตาหลับไปลืมตาที่โน่นเขาบอก เราก็หลับตานิดนึงไปถึงอ่ะไปดูปราสาทอันนี้ก็ของใครอันนั้นก็ของใครอะไรไปดูของเขา ของคนยังไม่มีหรอกว่ะเขาก็เลยไปให้ไปดูไปนี่ปราสาทราชทะเบียนสวรรค์ดูไปดูมารอบรอบรอบไปเขาโน่น ชั้นน่ะนี่คนนั่นนี่คนนี้หมดเวลาแล้ว เราจะไปที่ไหนอีกสี่โมงแล้วเขาบอกเขาเตือน ศาลาพันห้องยังไม่ไปมีนายคุมคนละห้องละห้องแล้วก็ทางตะวันออกมีบ่อน้ำแต่เมื่อก่อนบ้านเรามีบ่อน้ำต้องไปตักน้ำที่บ่อมีหญิงสาวคนหนึ่งรูปร่างเขาเนี่ยดำๆหน่อยภาษาอีสานว่ากำกำเจียง เขารูปร่างสวยแต่ว่าสีเขาเนี่ยไม่สวยเอ๊ะมันเป็นยังไงเขาบอกว่าไอ้เจ้าอย่าไปที่นั่นนะ นั่นเขากำลังเอารับน้องใหม่ มองดูเขาเรามีโลงหามเหมือนกับวันนี้แล้วเขาหามมาสี่คนข้างบนเรามีคนขึ้นเต็ม คนแห่คนตามหลังก็มีคนเดินหน้าก็มีคนว่านเข้าตอกดอกไม้สารพัดคนลำคนฟ้อนอะไร มันเฟ่มันต้อนรับน้องใหม่มันทำอย่างนี้เลยถึงได้มันหนักเรานึกว่าคนหามกะโลงสมัยก่อนถึงหนัก ก็อย่างนี้แหละเมื่อเราเป็นหนุ่มล่ะ ตัวเคยไปหามกับเขานี่โอ้ยหนักจะตายว่ะมันเป็นอย่างนี้นะเอ้าบ่จังสั้นอ้ายคนว่า วันพรุ่งนี้บ้านเจ้านี่ก็สิมีบะมาผู้หนึ่งว่ะสาวนาบาเอาเจ้าสิว่าคงจักค่อยบ้านข่อยจังไหนเอาหนูจักกันแล้วกันว่ะ เฮ้ยผ่านไปผ่านไปผ่านเอาเขาบอกว่าห้าโมงกลับได้แล้วถึงเวลาอาบน้ำทำวัดแล้ว ก็เลยกลับ กลับเขาก็ให้หลับตาแป๊บเดียวมาถึงเลย ถึงอยู่ไปอยู่ไปถึงวันหกวันเจ็ดแล้ว มีโยมแม่ พายกระซามาดและแม่ใหญ่พึ่งคนขั้นบ้านใกล้ๆกันล่ะตามมาใส่เสื้อขาวมาเบียงผ้าขาว นุ่งสิ้นดำ พร้อมกระเซ้าหมากเห็นไปไหว้ที่เจ้าหน้าที่เขาเขาน้อยมากขอลูกขึ้นเมื่อเลี้ยงสักวันเพราะว่าไม่มีผู้เลี้ยงลูกผู้นี้ลูกสาวนี่ผู้น้อยมีก็น้องสาวก็ว่าสมประกอบเป็นกองกองผู้นึงก็ตายพี่ดาดเขาบอกอย่างนั้น นายก็เลยว่าไปถามเขาดูเขาจะกลับไหม เราก็ตอบว่าเป็นยังไงเอาแต่นายเปลี่ยนหน่อยอ่าถ้าอย่างนั้น ไปดูบัญชีสมุดบัญชีไปดูไปดูบัญชีเปิดไปเปิดเปิดเปิดไปเปิดไปหมดทั้งเล่มเลยอ้าวไม่เจอครับ เอาเขาจะมายังไงไม่เจอเขาบอกนายมาดูเอา ก็เลยกลับทีหนึ่งอ้าวเจอแล้วครับดวงชีวิตเขาอยู่เหลืออีกเส้นหนึ่งต้องกลับมานี่นะ ไม่กลับมาที่ไม่ได้นะเขาบอกงั้นก็เลยเตรียมตัวกลับ พอนายพูดอย่างนั้นล่ะสถานที่ทำงานล่ะ มันหายไปเลยไม่รู้มันไปไหนมีจ่าอยู่นั่นคนหนึ่งเขาก็เลยบอกว่านี่บัตรคุณ เป็นบัตรแข็งแข็งบัตรนี้มีราคาเจ็ดสิบห้านะเป็นเงินก็คิดเป็นเจ็ดสิบห้าบาท ถ้าคุณใช้หมดแล้วรีบกลับมานะเราก็ตอบครับผมจะกลับมา ออกพ้นประตูเราก็ไปเจอจีวรสังฆาสบงเรา พอคดเราก็ถอดเสื้อผ้าทิ้งใส่สบงจีวรอังสะพังคาพาดเพราะว่า ขึ้นรถแล้วโยมแม่กับยายก็ขึ้นด้วย ก็มาไม่รู้มันเวียนไปทางไหน เวียนนิดเดียวถึงบ้านกอกเลย เราจำไม่ได้ว่าเวียนซ้ายเวียนขวายังไง มันจำไม่ได้เลยพอเวียนมาถึงบ้านกอกรถก็หายเลย สองคนตายายก็หายแม่ก็หายไม่รู้ไปไหน อยากจะดื่มน้ำเราก็เลยไปดูหม้อน้ำเขา หม้อน้ำก็แห้งๆแล้วคนที่เขาอื่นเขากินไปก็ยังมีน้ำยังไง เราจะไปกินไม่ได้เลยเราไปมองก็ไม่มีน้ำอ้าวมันก็เปียกว่ะ แล้วคน เจ้าของบ้านนั่นก็ไม่พูดกับเราเลยเขาไม่มองเราเลย เราเรียกเท่าไหร่ก็เฉย เราก็นึกว่าอ้าวคนตายนี่มา มันพูดกับคนเป็นไม่ได้ เรานึกอย่างนั้นเราเออ ช่างเถอะวะ เราก็รีบเดินทางเลย พอพักสักนิดนึงเรา ลุกขึ้นได้เดินต่อไปถึงกลางทุ่งเด็กบ้านทุ่งใหญ่มันไปเลี้ยงควายมันก็บอกไอ้พระมาจากไหนพระมาจากไหนพระวิ่งเขาบอกอ้าว เด็กมันเห็นผีเว้ย เราก็บอกมา แล้วผู้ใหญ่น่ะไหนไหนไหนมันถามมัน ผู้ใหญ่ไม่เห็นแต่เด็กมันเห็น อ้าว อีกนะควายมันเป็นฝูงเป็นฝูงนี่ มันก็วิ่งรวมกันมันกลัว เราก็บอกเอ้ยเราก็ธรรมดาแล้ว มันก็ยืนเป็นแถวมาถึงที่ใกล้ใกล้จะเข้าบ้าน เวลาบ่ายสามโมงแล้ว เราก็พักลมไผ่สักนิดหนึ่งพอหมอหมอเข้าไปต้นใต้ร่มไผ่นี่พอมาเข้าใกล้กับเจ้าบ้านเป็นเวลาสี่โมงแล้วมาถึงวัดนี่นี่มันวัดเราหรือไม่เราไปจับดูต้นไม้เอ๊นี่มันเป็นยังไงอ่าทำไม นี่มันห้องเราเลย ไหม ผู้ดีเราไหม แล้วคนนี่คนมาเยอะนี่เขาทำไมไม่เห็นเราคนตอนนั้น ชาวบ้านเขากำลังเตรียมจะมาหาไม้ ตัดโลงเจ้าว่าเลยว่าไม่ยังยังไม่ตัดหรอกถ้าพระหนุ่มตาย เราไม่ควรทำก่อน มันผิดโบราณเขาเขาถือ เวลาใจขาดแล้วใครทำไม่เรามีอ่ากระดานเรามีใครทำไม่ไม่ยากว่ะเจ้าวาดท่านบอก เขาก็หยุดเขาก็มาสนทนากันเลยว่าผู้เฒ่าผู้แก่ข้างล่างข้างบนนี่เข้ามาอะไรเราจะเข้าไปยังไงเราอะ เราก็นึกได้ก็หายตัว เราเข้าไปเลยไปเพื่อพอพอถึงตัวเราอ้าวไม่รู้ไปยังไงตัวเราก็ฟื้นเลยลุกขึ้น อ้าวแม่แม่ ดื่มน้ำหน่อย เราก็บอกคนนั่นก็เอ้ยฟื้นแล้วคนนี้ก็ฟื้นแล้วคนเฮโลเขาว่าใครก็จะไปดู เจ้าว่ามาขึงเชือกไว้ห้ามไม่คนเดี๋ยวเดี๋ยวไปลม เลยบอกว่าขอขอกินข้าวสักนิดได้ไหมหิวหิวมาตั้งหลายวันแล้วไม่ได้กินอ่าเดี๋ยวนี้บ่ายสี่โมงแล้วอยากกินสักนิดก็ได้ว่าไม่เป็นไรคนจะตายท่านบอก ก็เลยเอามากินจะไปแย่งเดี๋ยวมือจะโยมแม่น่ะเห็นแม่เขาถือมันหิวแรงก็เลยว่าอ่ะก็กินไปสักนิดท่านก็ให้หยุด เดี๋ยวมันจะภาษาอีสานเขาว่าเดี๋ยวจะโพดเดี๋ยวจะพาโลเขาว่างั้น เราก็เลยหยุด ที่นี่กินน้ำเราหิวมาหลายวันเขาแช่ยามีต้นกล้วยแช่น้ำ สับสับสับเป็นท่อนแล้วแช่น้ำกินเลยเรา กระมังขนาดกลางนี่ทำไงเรายื่นไปก็กินทีนึงกินมันจะหมดกระมังเขาดึงหนีเขาอยากกลัวจะอันตราย เราเรายังหิวอีก เฮ้ยมันเป็นเปรตเว้ย เราบอก กินไปพอเดียว พอกินน้ำเข้าไปนั้นครึ่งกระมังนะเผื่อมันแตกอะไรพุ่งมา เราลุกขึ้นได้ อ้าวคนนั้นก็มาคนนี้ก็มาน้อยมากวนได้ท่านเจ้าอาวาสเลยมามาวันนี้ยังไม่ถามให้ท่านพักก่อนก่อน ยังไม่ถามอะไรปล่อยหมอเขาคนนั้นก็กลับคนนี้ก็กลับ แล้วก็นอน ก็เลยมีพระ ที่บวชด้วยกันนะมาสนทนาไปยังไง ก็เลยพูดให้เขาฟังว่าโอ้ยดีเด้อเพื่อนเลยเราไปเที่ยวสวรรค์นรกนี่แม่ดีคนที่ทำบาปจะไปทำเลยเดี๋ยวแนะนำเขาด้วยไปถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่เมื่อเมื่อวานนี้บ้านเราใครตายเราเขาบอกว่าพรุ่งนี้บ้านเธอจะมาอีกคนนึงอะ มีใครเขาบอกแม่จันทาผ่องใสน่ะ วันนั้นเขาเพิ่งทำเก็บดูวันนี้แหละนะ เออจริงเนาะนี่ที่โน่นเขาก็บอกเหมือนกันว่าพรุ่งนี้บ้านเธอจะรับน้องใหม่คนหนึ่ง เออแล้วเขาไม่บอกชื่อหรอกแต่ว่าถามพ่อนี่ว่าโยมจันทา ก็เลยว่าอ้าวมันจริงของเขา เขามีหลักฐานก็เลยอ้าวเชื่อ